จากเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกในวันพรุ่งนี้นะคะ หลายคนก็คาดการณ์ว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องมีการแถลงนโยบายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติก่อน แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องวันและเวลา ก่อนหน้านี้จะบอกว่าหลังประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะมีการแถลงนโยบาย ตอนนี้อาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าประธานสนชออกมายืนยันแล้วนะคะว่ารัฐบาลได้นัดประชุมคณะรัฐมนตรี หารือเรื่องทั่วไปก่อนที่จะแถลงนโยบายในช่วงของปลายสัปดาห์นี้ค่ะ ซึ่งนายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับการประสานจากรัฐบาลในการกำหนดวันแรกวันแถลงนโยบาย แต่เบื้องต้นค่ะก็ทราบแล้วว่ารัฐบาลได้มีการจัดเตรียมร่างนโยบายเสร็จแล้ว อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเรียบร้อยและจัดพิมพ์เอกสาร คาดว่าอย่างเร็วที่สุดน่าจะแถลงนโยบายรัฐบาลได้ในช่วงของปลายสัปดาห์นี้ เพราะว่าต้องชี้แจงและส่งเอกสารให้สนชรับทราบล่วงหน้า และคาดว่าจะใช้เวลาในการแถลงนโยบายเพียงหนึ่งวัน ส่วนการนัดประชุมคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ก่อนแถลงนโยบายรัฐบาลค่ะตามหลักกฎหมายแล้วสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นการหารือโดยเฉพาะเรื่องทั่วไปไม่เกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐบาลซึ่งประธานสนชได้มีคำสั่งนัดประชุมสนชครั้งที่เจ็ดในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะซึ่งก็มีวาระเรื่องด่วนพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติตามที่คณะกรรมาธิการวิสามัญยกร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาเสร็จแล้วรวมทั้งร่างกฎหมายอีกห้าฉบับตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เสนอมาหลังจากที่ถูกเลื่อนการพิจารณามาจากเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา ร่างกฎหมายห้าฉบับนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยร่างพระราชบัญญัติการรับขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศร่างพระราชบัญญัติการรับขนส่งคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานและร่างพระราชบัญญัติมาตราชั่งตวงวัดค่ะ